บุญนำพาวาสนาส่งนะคะขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะคะ ก้าวหน้ารุ่งเรือง ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ มีโชคมีลาภนะคะหมดเคราะห์หมดโศกนะคะหมดโรคหมดภัย หมดเสนียดจัญไรนะคะเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ
โอ
รวยๆเฮงๆนะคะ
้ เฮงๆรวยๆนะครับ
รวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ
51892 โอ้โชคดี
โชคดีโชคดีโชคดีค่ะโชคดีนะคะ
ขอบพระคุณมากเป็นเฮงรวยๆครับ
ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้สมใจนะคะโชคดีค่ะงวดต่อไปนี่รับใหม่นะคะรับเยอะกว่าเดิมนะคะขอให้รวยขอให้เฮงขอให้สมใจค่ะโชคดีค่ะ
ไม่รู้ตัวเลขคนที่มาจะเหมือนกันหรือเปล่าดูนะครับ
ปุเม อิติปิโสวิเศษเส
ตอนนี้ไหมเห็นไหม
เตเตพุทธ
ใครเห็นสักแคปไปก่อนเลยเห็นสักแคปไปเลย
นาพุทธ
อาจารย์ดูทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็อาจารย์เห็นทุกคนแชร์นะครับใครแชร์อาจารย์จะดูตลอดเพราะว่าอันนี้อาจารย์เป็นเจ้าของเพจเอง แต่ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ให้ผมรับหน้าที่ในการ ทำหน้าที่ในการไลฟ์สด และก็เผยแพร่ตัวเลขให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาไม่ได้ให้เห็นนะครับนี่ตัวเลข ใครเห็นเลขอะไรสแคปไว้ครับ
โม
สแคปไว้ครับ
สุทธิ
โอ้สองเลขนี่สวยมากนะ เลขใกล้เคียงกันนะดูครับสวยมากนะ ล่าสุดนี่คนถูก เลข71แล้วก็เลข83ในอ่างน้ำมนต์แล้วก็
สาธุ
ในกระถางธูปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมมาดูข้างบนครับผมไม่ช้าวันนี้ไม่ช้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนเลย นะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูข้างบนครับอาจารย์ทำพิธีแล้วก็จะเงียบหน่อยนะครับฝากไลค์กดแชร์ครับผมจะบอกว่าเพจเนี้ย เพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรน่ะท่านอาจารย์ศรีเณรเป็นคนที่
เสร็จสิ้น เพราะพิธีกรรม
ทำเองทั้งหมดเดี๋ยวเสร็จแล้วอาจารย์เสร็จแล้วนะครับผมพาขึ้นไปดูเลยฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ
เกิดความเป็นมหามงคล
มี นี่
โดยรอบทั่วพื้นทุกสถาน สมมง
เดี๋ยวพวกเราทักสวัสดีปู่ก่อนนะ สวัสดีปู่ผมเป้ก่อน
นาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนาครูบาอาจารย์
ฝากกดแชร์นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจเจ้าสัวเฮงสมเสนียนด้วยนะ
และดวงวิญญาณ
พวกเรา สาธุองค์พ่อปู่ก่อนเนาะองค์พ่อปู่ก่อนเนาะ
หากเราครอบแล้ว
ไม่รู้จะอยู่กี่คนผมไม่รู้แล้วแต่คุณครับใครฟังแล้วก็แชร์เพจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองป้องกันภัย
โพสต์แรกของนี้ผมถือแล้วแต่ท่านมีบุญมากครับเดี๋ยวพาท่านไปดูเดี๋ยวพาไปดูท่านอาจารย์ก่อน
สาธุสาธุสาธุ
เจ้าพระป่านะ ตัวเลขลงแล้วนี่ตัวเลขลงแล้วนี่ตัวเลขลงแล้วตัวเลขลงแล้วนี่นี่คน มาหาท่านอาจารย์นะนี่โชคดีมากครับได้เห็นตัวเลขก่อนเลยนะ นี่ตัวเลขเดี๋ยวมาให้ดูนี่ตอนนี้ท่านอาจารย์ ก็เพิ่งทำพิธีเสร็จนะครับเราจะไม่รบกวนท่านอาจารย์มากนะ
กด
นี่ อันนี้ก็เป็น บรมครูนะครับแพทย์ ปู่ศรีชีวกกุมารพัฒน์นะครับนี่ เป็นบรมครูเกี่ยวกับการแพทย์ครับในนี้ท่านอาจารย์ศรีเองก็ได้ทำ พิธี จรดตัวเลขโสรสตะลงไปในอ่างน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วครับวันนี้วันเลิกดี ยามดีครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คนดู75คนดูเลยครับ วันนี้ท่านอาจารย์บอกว่าวันเสาร์ที่2นี้เป็นวันที่เลิกดียามดีท่านอาจารย์ก็ได้ทำพิธีโสรสตะ นำตัวเลขไปใส่ในอ่างน้ำมนต์ ฤาษีเณรท่านคนหรืออ่างเศรษฐีใหม่อ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อาจารย์ย้ำทุกครั้งว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่งต่อเขาเรียกส่งต่อดวงส่งต่อความรวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยถ้าไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าไม่ต้องซีเรียสอะไรกดไลค์กดแชร์ไปอย่างน้อยเพื่อนที่ทำงานอยู่อย่างน้อยก็จะกลับมาดูได้ว่าเราไลค์เราแชร์ตรงนี้แล้วเพื่อนก็จะได้บุญกุศลด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเลข
คนที่จะมาใส่ชุดขาวเสื้อขาวและอย่าลืมป้องกันกาดอย่าตกใส่แมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแต่ทางเราเนี่ยจะมี หน่วยร่วมหน่วยกู้ภัยเนี่ยช่วยกันคัดกรองอยู่แล้วจะมีการจัดเรียงเก้าอี้ ตั้ง
มีระยะห่าง
ระยะห่างมีการตรวจเช็คอุณหภูมิวัดไข้พูดง่ายๆถึงแม้เราจะทำพิธีแต่เราต้องกาดเราต้องไม่ตกนะดังนั้นก็ใครมาได้ก็เรียนเชิญมาไม่ได้ไม่ว่ากันจ้ะ นะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับเดี๋ยวพาลูกศิษย์ไปดูตัวเลขใหม่นะครับ <laughs> ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เชิญชวนนะครับก็วันศุกร์ที่22ครับ เป็นวันมุทิตาจิตหรือวันเกิด หรือคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์สินเนรนะครับก็จะมีแจกมากมายได้ข่าวว่า ผลไม้ที่ทำพิธีถวายองค์พ่อปู่เนี่ยก็จะ มอบให้เลยใส่ถุงแล้วกลับไปเลยเป็นมงคลแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยก็จะได้พระวัดเกศชโยนะครับสมเด็จเกศชโยของแท้นะครับ จากกุเกศชโยนะครับในวันนั้นแค่พานครูก็แค่500 บาทตีว่าใส่พานครู500 บาทท่านก็จะได้ของกลับไปพระเกศชโย ถ้าในตลาดนะคือหลักหลายสิบล้านนะครับแล้วก็ได้พระยันไปด้วยนะครับแล้วก็อ่ะสุดท้ายแถมให้ นี่ครับตัวเลขล่าสุด ผมก็ไม่รู้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่แปลกที่มันมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยเนี่ยเอาทางกระดูกันเองแล้วนะครับ มีเลขอะไรพิมพ์ไว้เพื่อนดูใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์เลยครับนี่สดๆนะครับผมยังไม่ได้ เพิ่งมาเห็นก็มาเห็นพร้อมท่านนะครับมีเลขอะไรบ้างครับดูนะครับ แต่ถ้าผมดูในสายตาผมเองนะผมขอชี้ให้ดูก่อน จะมีเลข1หรือเลข7เลข0เลข9หรือเลข6เลข4เลข5เลข8ทวนนะฮะผมว่าน่ามีเลข7หรือเลข1 0 9หรือ6แล้วก็4 5และ8นะครับใครเห็นบอกใครเห็นบอกชัดเจนนะครับถ้าใครเห็นแล้วบอกชัดเจนหน่อย นะครับผมอาจารย์เพิ่งใส่มาเมื่อกี้สักครู่นะครับอาจารย์เพิ่งอยู่ทำพิธีนะครับผมก็เลยเอาลิฟต์ ในส่วนเพิ่งท่านดูก่อนฝากไลค์แชร์ครับคนดู80คนดูเนาะ ด่วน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  เห็นนะครับชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมครับชัดเจนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรอันนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับในวันศุกร์ ที่22ตุลา ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาต้นไปดีกว่าท่านจะไม่พลาดเพราะว่าพิธีก็จะเริ่ม 9:39 น.ซึ่งเป็นเวลาที่ท่านอาจารย์เกิดด้วย นะครับในวันนั้นก็จะมีการนำ ผลไม้หลายอย่างรวมแล้ว 9,999 กิโล ถวายแต่องค์พ่อปู่ศรีพรหมเมธที่ ได้สร้างเกือบเสร็จแล้วคืออวัยวะทั้งหมดครบแล้วเหลือแต่ลงสีอย่างเดียว นะครับ32แล้วรวมจิตด้วยเป็น33ที่อาจารย์บอก และที่สำคัญคืออาจารย์จะมีการแจกผ้ายันด้วยในพานครูแค่500 บาทนะครับ จะมีการแจกผ้ายัน นะครับให้พร้อม พระสมเด็จเกศชโย ของแท้ที่อาจารย์ได้มานะครับก็ถือว่าโชคดีนะใครมา ก็ขอทุกคนร่ำรวยครับก็ฝากกดไลค์แชร์เลยติดตามกันเยอะ ใครแชร์ใครไลค์เยอะๆขอให้รวยอย่างที่อาจารย์บอกโอเคนะขอบคุณคนดู100กว่าคนดูนะครับก็ขอบคุณวันนี้เดี๋ยวไง ใกล้ๆเดี๋ยวมาอีกโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ